ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่องข้าวปั้น CHANNEL วันนี้ผมเปลี่ยนวันแล้วนะ คือวันพุธกับวันอาทิตย์ผมจะถ่ายวิดีโอที่บ้านกับ ส่วนวันเสาร์ ที่นี่เป็นอะไรรู้เปล่าที่ไหนรู้เปล่า ที่นี่เป็นร้านตำยำพ่อมด ตอนนี้ผมอยู่ข้างหลังร้าน ที่หลังร้านมันว่างมากเลย ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรก็ทำได้นะ โหมดมาด้วยว่าให้ผมทำอะไรก็ได้ แต่เป็นคลิปสั้นๆนะ ด้วยพื้นโล่งๆเปล่าๆอย่างนี้ แล้วผมอยู่หลังร้าน ก็ ผมแค่จะมาบอกทุกคนเฉยๆ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่นี้นะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ด้วย ปิดคลิปแล้วนะ